ครับ สวัสดีครับ วันนี้อุดมยนต์มอเตอร์นะครับ ขายรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ขอรีวิวรถขุดเข้าใหม่1คันนะครับ เป็นรถขุด 3 ตัน KOBELCO รุ่น SK30SR-2 นะครับ คันนี้มีตู้เก๋งนะครับ ติดแอร์เย็นๆได้เช่นเดิมนะครับ เอวแน่นๆนะครับ แท็กเหล็กสวยนะครับ บุ้งกีสวยนะครับ คันนี้มีลายยักษ์นะครับ สามารถใส่หัวสว่านหัวตัดหญ้าก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ลายยักษ์มาเดิมๆจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับ SK30SR-2 คันนี้ใช้เครื่องยนต์ยันม่ารหัส 3TNE 82 นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบดีเซลแรงม้าสูงนะครับ เครื่องสวยนะครับ ระบบปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับทำงานว่องไวนะครับ ปั๊มนิ้วเป็นของปั๊มนิ้วยูชิดะนะครับ อะไหล่หาง่ายมากๆนะครับ คันนี้ก็สวยพร้อมใช้งานแน่นอนครับ เพราะร้านเราขายแบบรับประกันเครื่องยนต์ 1 เดือนนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานยาวๆครับ เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ เราลองหมดแล้วครับ ระบบไม่ร้อนไม่โหลดนะครับ บิดตัวสู้ดินขุดดินเข้านะครับ ปัดดินแรงดีนะครับ สวยมากๆครับ ลูกค้าสนใจก็เชิญทดสอบที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่จังหวัดนครปฐมพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ KOBELCO SK30SR-2 ร้านอุดมยนต์มอเตอร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ